นี่ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้เราก็มาพบกับเกม Free Fire กับช่อง KORN ฟรีสไตล์เช่นเคยเลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนตั้งชื่อเหมือนเดิมเนาะ วันนี้ผมก็จะมาสอนตั้งชื่อเหมือนแคนดังๆนะครับเหมือนแรงแกน สี่ห้า ดาวเลยนะผมที่เขาตั้งกันเยอะมากเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนตั้งชื่อเหมือนแรงแกนนะผมเหมือนแคนพวกลงอ่าง เหมือนพวกนี่นะครับที่เขาตั้งกันเนาะอ่ะ ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากน้องๆพี่ๆเพื่อนๆครับช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผม อ่ะถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับก็ไปดูกันเลยครับขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เรานะครับเข้ามาที่ Google นะครับผมอ่ะเราจะไปเอาตัวอักษรเว้นวรรคนะครับผมอ่า ก่อนจะไปตั้งชื่อเราก็มาคัดลอกอักษรเว้นวรรคก่อนนะครับผมอ่ะเข้ามาที่ Google นะครับผม แล้วก็พิมพ์คำว่า u บวกสามหนึ่งหกสี่นะครับผมนะครับตัวแรกนะครับที่ผมเข้ามาเลยนะครับผมนะครับ พิมพ์ไปตามนี้เลยนะครับถ้าเราพิมพ์ u บวกสามหนึ่งหกสี่มันก็ขึ้นให้แล้วนะครับอ่าถ้าเราเข้ามาแล้วครับเลือกตัวแรกเลยนะครับผมอ่า เข้าไปเลยครับ อ่า มันจะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ เข้ามาสู่หน้านี้ครับ อ่า ทุกคนเห็นรูปสี่เหลี่ยมเล็กๆนี้ครับให้เรากดแช่ไปรูปสี่เหลี่ยมเลยนะครับผม อ่าแล้วมันจะขึ้นคำว่าคัดลอกนะครับให้ทุกคนกดคำว่าคัดลอกนะครับผม อ่าถ้าเรากดคัดลอกเสร็จแล้วเราก็ไปตั้งชื่อเลยครับ อ่าแอปที่เราจะไปตั้งชื่อนะครับ อ่าใครที่ยังไม่ไปดาวน์โหลดนะครับไปดาวน์โหลดได้ที่ Play Store นะครับผม พิมพ์คำว่าสัญลักษณ์พิเศษนะครับอ่าถ้าทุกคนดาวน์โหลดมาแล้วนะครับผมอ่า ก็กดเข้าไปเลยครับอ่าตัวนี้เนาะ อ่ารอดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าถ้าทุกคนเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับกดคำว่าสร้างสัญลักษณ์เลยนะครับผม อ่า ถ้ากดสร้างสัญลักษณ์เสร็จแล้วนะครับ อ่าเราก็จะไปตั้งชื่อเลยครับ สำหรับชื่อผมที่ผมจะตั้งก็เป็นชื่อสมมุตินะครับทุกคนจะตั้งแบบไหนก็ได้เนาะ อ่า อันนี้ผมจะตั้งเป็นชื่อของผมแล้วกันนะครับ สำหรับชื่อเหมือนแรงแกนนะผมแกนห้าดาวที่แรงแกนสร้างกันเยอะๆเนาะ นี่ก็เป็นชื่อสมมุตินะครับผมผมจะเอาชื่อว่าโดลงอ่างนะครับผม อ่า ก็ถ้าเราเขียนคำว่าโดแล้วนะครับเราจะเว้นวรรคนะครับผมอ่าเราเรากดไปที่ ข้างบนเลยนะครับผมอ่าแล้วก็กดวางนะครับผมอ่ามันจะขึ้นเว้นวรรคให้นะครับผม อ่าแล้วก็เพิ่มคำว่าลง อ่างไปนะครับ อ่า ถ้าเราได้คำว่าโดลงอ่างแล้วนะครับผมเราเราก็มาเลือก ตรงนี้นะครับผมตรงลูกศรตรงข้างคำว่าร้อนขึ้นมาเลยนะครับ อ่า ไปเลือกที่คำว่า ตัวอักษรนะครับ เลือกคำว่าตัวอักษรมาแล้วนะครับผมก็เลื่อนขึ้นมาครับ เลื่อนขึ้นมาเลยไปหาตัว X นะครับผมตัว X ที่เขาใส่กันเยอะๆเนาะ ผมเลื่อนหาก่อนนะครับ ตัว X ที่เขาใส่กันเยอะๆเราเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับนี่ครับ เราก็มาเจอตัว X แล้วนะครับผม ก็จะเป็นตัว X ตัวนี้นะครับที่ผมวงไว้เลยนะครับที่เขาใส่กันเนาะอ่ะก็เป็นตัวนี้เนาะอ่ะถ้าเราเลือกแล้วเราก็วางด้านขวาครับอ่ะ ก็จะประมาณนี้ครับชื่อสำหรับ แรงแกนเขาตั้งกันเยอะๆก็จะประมาณนี้เนาะอันนี้ก็เป็นแค่ชื่อสมมุตินะครับอ่ะถ้าทุกคนว่าแค่นี้ก็พอแล้วนะผมกดไปที่จุดสามจุดเลยครับ ก็กดคำว่าสำเนาครับผม อ่ะเราก็จะไปเปลี่ยนชื่อกันในเกมเลยนะครับผม ไปที่หน้าเกมกันเลยครับ ไปกันเลย อ่า นี่เราก็มาที่หน้าเกมแล้วเนาะอ่ะเราก็จะไปเปลี่ยนชื่อกันเลยนะครับ ที่เราไปคัดลอกมาจาก แอปอักษรพิเศษนะครับผม อ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมไปเปลี่ยนชื่อกันเลย อ่า เข้าที่แต่งตัวครับผม มาที่อื่นๆครับ เลือกที่บัตรเปลี่ยนชื่อใช้งาน กดแชร์ไปที่แป้นพิมพ์หนึ่งทีครับผม กดวางครับ อ่า กดตกลงครับนี่ครับผมมันก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับชื่อเหมือนแรงแกนนะผมที่เขา ตั้งกันเยอะมากเลยนะครับอันนี้ผมก็เป็นภาษาไทยเนาะใครจะเอาภาษาอังกฤษก็ได้นะครับผม อ่าถ้าใครว่าแค่นี้ก็โอเคแล้วก็กดตกลงเลยนะครับผมอ่าชื่อนี้ก็เป็นแค่ชื่อสมมุตินะครับน้องๆจะตั้งชื่อแบบไหนก็ได้นะครับผม อ่าสำหรับ การตั้งชื่อเหมือนแรงแกนนะผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ อ่ะถ้าใครสงสัยตรงไหนนะครับอยากรู้ตรงไหนครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปผมได้เลยนะครับ อ่ะถ้าผมรู้ผมก็จะมาบอกอีกทีหนึ่งนะครับว่า ทำยังไงติดขัดตรงไหนนะครับผม อ่ะ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ เจอกันในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับผมขอบคุณครับ